ที่จริงก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยการบวชเนกขัมมะหรือการปฏิบัติธรรมที่วัดก็เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันเลยการถือศีลก็ยังเป็นศีลที่ยอบย้อม เขาเรียกว่า รับศีลกันไปตามเหตุตามปัจจัยท่องไปว่ามีศีล แต่ที่จริงศีลอันแท้จริงคือสามารถเป็นศีลได้ตลอด เนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งกว่าปฏิบัติธรรมมันจบในการปฏิบัติไปด้วย ก็แค่ทุกที่สถานที่ที่เราเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเกี่ยวข้องกับสังคมกับเพื่อนร่วมงานกับสามีกับภรรยากับคุณพ่อคุณแม่บิดามารดา หรือแม้แต่ในโลกส่วนรวมก็แล้วแต่ การที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเราก็ต้องมีคติแบบเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ มีมหากรุณาที่จะรู้จักให้รู้จักเสียสละ รู้จักให้โอกาสรู้จักอโหสิกรรมรู้จักให้อภัยแล้วก็ เรียนรู้ที่จะไม่สร้างกรรมซะเองไม่เป็นเหตุซะเองนั่นแหละทั้งหมดของศีล ก็เหมือนการที่เราโดนว่าโดนตำหนิโดนด่าโดนนินทาโดนว่าร้ายโดนรังเกียจโดนลักษณะไหนก็แล้วแต่ แล้วเราสามารถจบที่ใจตัวเองซะเองเป็นไหม ไม่ไม่ ตอบโต้ไม่ด่าตอบไม่ติดใจไม่คาใจ ให้อภัยอโหสิกรรมไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ต่อกรรมไม่เบียดเบียนกับผู้คนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยการเบียดเบียนตัวเองก็คือการที่ทำให้ตัวเองเศร้าหมองทุกข์ใจ การทำให้ตัวเองจมปักกับอยู่อารมณ์ใดๆความรู้สึกใดๆนานๆนั่นก็เรียกว่าการเบียดเบียนเช่นกัน ดังนั้นทั้งหมดของศีลคือความไม่ยึดติด คือไม่ยึดติดแม้แต่ความที่ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิด คือไม่เอาถูกหรือไม่ถูกเอาผิดหรือไม่ผิดเอาดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่เอา คือการที่แล้วแล้วไปกับทุกขณะจิตการแล้วแล้วไปกับทุกอย่างการแล้วแล้วไป ต่อคำชมการแล้วแล้วไปกับคำด่าการแล้วแล้วไปกับทุกเหตุการณ์กับทุกเรื่องราวทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายหรือไม่ร้าย บางทีก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้าง ดังนั้นการที่เราแล้วแล้วไปกับทุกขณะจิตเนี่ยเป็นทั้งหมดของศีลเป็นการทั้งหมดของการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปรอเน้นการปฏิบัติธรรมแบบรูปแบบต่างๆที่คอยทำกัน ที่ไปกระทำในวัดแต่สามารถกระทำได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ทุกเวลาที่เราเกิดอารมณ์ อารมณ์โกรธขึ้นเกิดบังเกิดในใจความไม่พอใจบังเกิดในใจเราหาจะแล้วแล้วไปไม่ได้ทันที เพราะนิสัยเดิมมันยังเอาอยู่ จะเอาถูกเอาผิดเอาใช่ไม่ใช่เอาจริงไม่จริงอยู่ ดังนั้นการที่เราอโหสิกรรมแล้วแล้วไปอโหสิกรรมแล้วแล้วไปแหละ มันช่วยที่จะซอฟใจของทุกคนเอง เพราะใจของทุกคนบางทีมันก็ไม่ยอมในตัวมันเองเพราะว่ามันเป็นนิสัยสันดานแล้วก็เป็นความเคยชินมาหลายภพหลายชาติ จากแรงกรรมที่มีต่อกัน นั้นการที่เราจะดำริแล้วแล้วไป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 เนี่ยมันเป็นการเตือนเป็นนุสติเตือนตัวมันเองว่าทุกอย่างมันของชั่วคราวทุกอย่างจะผ่านมาดีร้อยครั้งก็ผ่านไปร้อยครั้งไม่ดีร้อยครั้งก็ผ่านทุกครั้ง จะผ่านมากี่วันทุกวันทุกวันทุกวันก็จะผ่านไป ไม่ว่าจะมาวันไหนก็แล้วแต่มันก็จะผ่านไปไม่ว่าอีกสิบปีข้างหน้ามันก็จะผ่านไปไม่ว่าจะร้อยปีข้างหน้ามันก็จะผ่านไป แม้เราจะอยู่หรือไม่อยู่ตรงไหนก็มันก็ต้องผ่านไปอยู่แล้ว ดังนั้นการที่จะแล้วแล้วไปกับทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งมันเกินที่กำลังใจของเราที่จะยอมไงยอมจบยอมลงในตัวมันเองในอารมณ์ทั้งหลายก็ต้องรู้จักอโหสิไป การอโหสิกรรมมันจึงช่วยช่วยทั้งหมดของศีลเป็นทั้งหมดของการที่ไม่ประมาทที่จะไม่สร้างกรรมต่อ ไม่เป็นเหตุแห่งกรรมต่อแค่นั้นเองไม่ก่อเกิดทุกข์ต่อ ก็ทุกส่วนใหญ่ที่มันมีมาก็มันก็ผ่านไปเองของมันเอง แล้วก็รู้จักให้รู้สึกเสียสละ แล้วมันก็จะโลกเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มันก็จะหมดไปเพราะทุกคนรู้จักช่วยกันไปช่วยกันมาให้กันไปให้กันมา แล้วก็รู้จักที่จะแบ่งปันบารมีวาสนาใดๆที่มีมาเผย แผ่ให้กับสังสารวัฏให้สรรพสัตว์ ให้ผู้คนที่อยู่รอบ ตัวเราเองก็แล้วแต่หรือสังคมที่เราอยู่ด้วย เพื่อคลี่คลายทุกข์ซอฟอารมณ์ของทุกคนเอง งั้นเราก็อยู่ยากแม้เราเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรายังอยู่ท่ามกลางอารมณ์ผู้คนสังคมมีเกียรติมีรักมีชอบมีชังอยู่ดังนั้นการอโหสิกรรมและให้บารมีจึงเป็นทั้งหมดของการปลดเปลื้องทุกข์ ในการอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นนั่นเองสาธุ